ผู้กำกับอ๋อโพสต์อาลัยคุณพ่อแอฟทักษอรไปร่วมงานทุกคืน ผู้กำกับอ๋อซึ่งเป็นอดีตคนรักของแอฟทักษอรได้โพสต์ข้อความอาลัยคุณพ่ออนุสรณ์ไปร่วมงานให้กำลังใจทุกวันเป็นมิตรภาพที่ดี ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัว พักสุขเจริญ หลังแอฟทักษอรได้สูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ซึ่งงานสวดอภิธรรมได้ผ่านพ้นไปแล้วสามคืน มีเพื่อนร่วมวงการและคนรู้จักไปร่วมงานแน่นทุกวัน บรรยากาศงานสวดพ่อแอฟก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า มีคนบันเทิงเดินทางมาแสดงความอาลัยกันเพียบ มีทั้งนนกุล ชานนท์ ออฟ พงษ์พัฒน์ นุ่นวรนุช เป้ยปานวาด รวมทั้งอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ ที่เดินทางมาร่วมงานทั้งสามคืนที่ผ่านมา ด้านผู้กำกับอ๋อซึ่งเป็นอดีตคนรักของแอฟทักษอร ก็ได้โพสต์รูปภาพพร้อมกับมีข้อความว่าช่วงนี้คนที่เคารพรักมากๆ ได้จากกันไปติดๆกัน ก็ได้แต่พยายามคิดว่าคนเราทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย ตายช้าตายเร็ว เต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตาม ความจริงก็คือความจริงไม่มีใครหนีพ้น เวลาคนที่เรารักจากไปไม่ว่าจะจากเป็นหรือว่าจากตาย ก็คิดนะว่าเขาไม่ได้หายไปไหน ย้ายไปอยู่ที่ไหนสักแห่งที่ดีแล้วเขาก็มีความสุข ที่ที่ไม่มีความวุ่นวายเหมือนโลกในปัจจุบัน และวันหนึ่งเราก็จะตามเขาไปเช่นกัน เพราะยังไงเขาก็ไม่มีวันฟื้นกลับมา คนที่อยู่ต่างหากที่ต้องใช้ชีวิตต่อไป และยังมีคนรอบข้างที่เราต้องคอยดูแล สู่สุคติ สัมปรายภพนะครับคุณพ่อ ผู้ชายที่ใจดีที่สุดและอบอุ่นเสมอสำหรับลูกๆ เคารพรักคุณพ่อเสมอ ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพักสุขเจริญด้วยครับ